โอ้สวัสดีทุกคนกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผม JourneyX1 วันนี้เราจะไปร้านขายบิ๊กไบค์มือสองกับใครบางคน
แล้วพี่ไปทำอะไร
เอา สไปเดอร์วันไปดูรถครับทุกคน
ดูเฉยๆ ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อดูเฉยผมก็เลยแบบอยากจะไปดูเผื่อแบบในอนาคตผมจะมีเงินเหมือนเขาอะเออเผื่อจะได้ซื้อก็เลยแบบอยากจะให้ทุกคนดูไว้ว่าทรงผมเข้ากับรถคันไหนบ้างเผื่อทุกคนได้แบบตัดสินใจอะไรเงี้ยอืม ใช่
ซื้อตามพี่ทำไมล่ะ
อืมก็เผื่อมันสวยไงใช่เราดูกันทุกคนคลิปนี้จะเป็นไงเจอกัน
ผมไม่ชอบเอสทูครับ ผมไม่ชอบ
โอเคทุกคนเรามาถึงร้านแล้ว นี่ทุกคนดูครับรถเยอะสุดๆไปเลยก็ คิดว่าผมจะอนาคตอยากไปซื้อรุ่นอะไรดีทุกคนคิดว่าไงอะคอมเมนต์กันหน่อยดิ พี่พี่เจคิดว่ารุ่นอะไรดี
อาร์ สิบห้า
อาร์ สิบห้า มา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 ทุกคน พูดถึง อาร์ สิบห้า ผมอยากอัพซีซีสักหกซีซีอ่ะคิดว่าทรงผมเข้ากับ อาร์ สิบห้า ป่ะคิดว่าทรงผมเข้าป่ะอัพมาอีกหกซีซี จากร้อยสี่สิบเก้าขึ้นเป็นร้อยห้าสิบห้าเฮ้ยน่าสนใจ
พี่ฟ้าคิดว่าไงพี่
อ่า ก็ไม่น่าดีไม่น่าดีงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูแบบดีๆดีกว่าจริงจังกันนะพี่มาผมคือต้องบอกว่าผมอะสายสปอร์ตเฮ้ยทุกคนหรือจะเป็น
เหมือนกันเลยไม่เอา
เหมือนเหมือนกันเหรอไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา เหมือนเหมือนพี่ซื้อ ซี บี อาร์ พันกับพี่ซื้อ ซี บี อาร์ พัน เอส พี
อ๋อ งั้นไม่เอาใช่ที่ผมคิดว่าเข้าผมครับทุกคนเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนี่ ยกได้เปล่าเออได้ ว้ายไม่ได้ทุกคนคิดว่าไงคือคนที่ติดตามผมก็น่าจะรู้นะว่าผมชอบรุ่นอะไรอ่ะใช่รุ่นนี้หรือเปล่านะทุกคนคิดว่าไงส่งเข้าปะพี่คิดว่าไง
เข้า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 อยู่เข้าอยู่
เข้าใช่ไหม เข้าอยู่เอาจริงเป็นรถในฝันหมดเลยเว้ย
แต่วันนี้เรามีนี่เรามีคนที่ไว้ดูว่าคนไหนเหมาะกับคันไหนนู่น
อ่านี่
พี่ชายว่าไง
ก็เข้านะหรือจะเป็นซูซูกิ รถรถมันเล็กนะ ดูดิ เฮ้ย ถ้าผมขับผมว่าผมขับเฟี้ยวป่ะทุกคนเอาจริงคนบ้าขี่ซูใช่ป่ะคนดีขี่ฮอนด้าแต่ผมเป็นคนเลวผมต้องขี่อะไรอ่ะคันนั้นเหรอ
ไอ้เขียวอะนะ
เจ็ดสิบนี่รุ่นอะไรเนี่ย อาร์ วัน หรือว่าจะเป็นคันนี้ดิ อาร์ วัน คิดว่าส่งได้ไหมพี่
ต้องสีดำว่ะเค
พี่คิดว่าไง
สวยชอบส่วนตัวแหละมันดีไซน์ใหม่ด้วย มองมุมบนเนี่ยโคตรเหมือน
คือแบบว่าทรงผมเหมาะกับสีดำเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่ก็โทนช่องเราด้วยแหละ
อ่าใช่โทนโทนช่วงเราก็จะออกแบบแนวสีดำด้วยเอาจริงนะ โทนสตาร์ทกลับได้เลยนะ
ที่ไอ้ด่า
แต่ว่าเสียงยามาฮ่าเป็นเครื่องอะไรนะพี่เครื่องอะไร
คอสเพลน
ประเทศ
อ๋อคอสเพลย์ฝึกว่าคอสเพลย์
ใช
อ๋อ่ใช่แต่เอาจริงผมก็ถามว่าชอบไหมผมก็ชอบนะแต่ผม มันสูงไปผมเตี้ยทุกคนผมสูงแค่ร้อยเจ็ดสิบอ่ะขาผมมันลำบากต่อการใช้ชีวิตมากเลยหรือจะเป็น Honda ไม่เอาไม่เอาพี่ไปขับเราไม่อยากฟังเราไม่อยากซ้ำนี่ป่ะเจ็ดสิบตัวใหม่แต่นี่เป็นรถแปลงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคิดว่าไง
รถแปลง
คันนี้เคยขับอยู่ขับดีมาก แต่ผมว่าที่ผมไม่น่าเข้านะ
มันไม่เข้าหรอกแต่ว่าแค่
อืม
หน้ามันไม่รู้อะแล้วแต่หน้าคนด้วยแหละเพราะว่าอย่างพี่อะชอบหน้าใหม่ หน้าเก่าพี่ไม่ชอบเลย
อืม นี่ทุกคนดู ดูกุญแจสิเนี่ยโคตรแบบ เหมือน เอช ทู อ่ะอืมแต่ว่าเราไม่เอา เอช ทู ไม่เอาไม่เอามันมันมันอะไร
พี่ชายคิดว่าไง
มันผมไม่ชอบเพชรถูครับ <laughs> ผมไม่ชอบ
อาร์ หก คอมลำบากจังอันนี้อืมเอาไหวไว้ได้ไงเนี่ยก็อย่างนี้ก็ได้ทุกคนคิดว่าไง อาร์ หก พี่ว่าไง
ได้
คือมีหลายคนบอกว่าตอนที่ผมขับ อาร์ หก พี่บุ๊คบอกว่าเข้าผมก็ชอบนะแต่จะพูดไงดีอ่ะคือเคยเคยขับไปทริปแล้วผมชอบรถที่แบบมัน
ใช่ โอ้โหเขียเขียนิ้ว
feel เหมือนกับมีแรงดึงหน่อยแต่ว่า อาร์ หก กับผมขับแล้วมันมัน smooth อะมัน smooth เกินไปอ่ะมันดีเกินไปอ่ะผมก็เลยแบบว่าอันนี้ชอบด้วยแต่ว่ารถก็อายุกี่ปีแล้วนะพี่ตอนนี้
จะมีนะเท่าไหร่อะตั้งแต่ปีนี้ปีสิบแปดประมาณนั้นอ่ะ
แต่ก็รถอายุกี่ปีแล้วอ่ะหก
หกประมาณหกแล้วใช่
ปีปีก็มันก็นานแล้วนะ
นานนานนาน
นานแล้วกว่าผมจะมีตังค์ซื้ออีกผมว่าน่าจะสักเจ็ดแปดเก้าปีได้อ่ะ
ให้สิบ
ให้สิบเลยก่อนจะมีตังค์ซื้อ
เฮ้ยแต่
โอ้คงไม่ไหว
แต่ปัจจุบันราคามันก็แข็งนะแต่ว่ามันผ่อนก็ถูกมันผ่อนถูกอยู่
อืม ใช่มันก็ถูกคือรถอาคือรถแบบว่าพอมันเริ่มผลิตมันจะของสต็อกกี่ปีนะพี่
สต็อกส่วนใหญ่เขาจะสต็อกอย่างขั้นต่ำนะสิบปี
ขั้นต่ำสิบปีนั่นแหละกว่าผมจะมีเงินซื้ออ่ะมันก็คงไม่มีแล้วแหละที่สภาพผมซื้อมาปั๊บออกสู่วันแรกผมล้มแปะปั๊บอ้าวชิบหายแล้วหาของจากไหนอ่ะซวยเลยคันต่อไปจะเป็นหกห้าศูนย์คันนี้ทำท้ายสองห้าศูนย์ด้วยนี่ท้ายสองห้าศูนย์แต่ว่าไม่มีที่คาดนะแต่หกห้าศูนย์พี่คิดว่าไงถ้าซื้อ
ก็ดีขี่สบาย
ก็ดีขี่สบาย
นิ่มๆใช่
แต่ถ้าพังก็มาซ่อมได้นะ
ถ้าพังเข้ามาสโอ้มีร้านร้านอะไรนะพี่
บี พี Workshop
บี พี Workshop ร้าน บี พี Workshop นะครับร้านคือรถขับ Honda รถคุณเจ๊งไปได้ร้าน บี พี Workshop เดี๋ยวแปะลิงก์ใต้คลิปบอกเลยว่าร้านนี้ร้านดีที่สุดไม่ลำครับคุณทำแป๊บเดียวรถคุณเสร็จแน่นอน
ไปถึงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรืออะไรที่เสร็จอ่ะ
ก็ เติมลมยางครับ
หนึ่งชั่วโมงกันนะ อุ้ย ย้ายร้าน
หยอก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 ร้านดีร้านดีร้านร้านคนรู้จักครับนี่หกห้าศูนย์หรอ พี่คิดว่าไงถ้าขับมันเบานะ
เป็นรถเริ่มต้นได้ดี
ใช่มันแรงนะเว้ย
เป็นไอ้นี่ sport touring ก็ถ้าวิ่งก็สองร้อยสี่สิบอะได้
นี่ผมว่าหกห้าศูนย์มันก็น่าเล่นนะคือมันเป็นรถยังไงนะพี่หกห้าศูนย์
มันเป็น sport touring
Sport touring
แล้วก็หลายๆคนบอกว่าหกห้าศูนย์อู้ไม่แรงไม่แรงมันแรงนะมันวิ่งต้องสองสี่นะ
สองสี่
แถมประหยัดน้ำมันด้วย
อืมคือจริงผมไม่ได้ซีเรียสนะว่าจะแรงไม่แรงคือเราอยากได้รถที่มันขับกับพวกพี่ๆเขาได้คือผมขับร้อยห้าสิบมันโคตรเหนื่อยเลยเว้ย
แล้วพี่อ่ะสามห้าศูนย์พี่อ่ะ
ไม่เคยไม่มีใครเคยตามพี่ทันนะ
ก็แย่แล้วโดนทิ้งอยู่หลายรอบอยู่
<laughs> แต่แรงไงมันก็ตอบโจทย์นะแบบว่าออกทริประยะไกลแล้วยืนพื้นร้อยหกร้อยเจ็ดได้สบายๆรถผมร้อยหกร้อยเจ็ดนี่ก็เกือบระเบิดอ่ะแต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วตอนนี้แม่งร้อยสี่ก็เหนื่อยแทบตายแล้วนะท่อเดิมอะไรนักหนาก็ไม่เลิกโซ่จะตายแล้วแหละเออหกห้าศูนย์ขับดีนะผมเคยขับอยู่ของรุ่นพี่ขับดีมากราคาก็ไม่แรงเนาะ
แถมจองแล้วด้วยคันนี้
แถมจอแล้วด้วยเศร้าจังสีสวยหกห้าศูนย์เออจริงผมมันขับสบายนะคือรถผมมันก็เป็นทรง sport touring อยู่แล้วอันนี้ก็ touring เนาะใช่ก็ดีดีดี
ตัวนี้ หรือเรียกง่ายอีกทีก็รถบ้
หรือเราจะเปิดโอกาสให้ naked บ้างเอาจริงผมชอบสปอร์ตนะ แต่ naked อ่ะมันก็ขับสบายนะ มันไม่ปวดหลังทรมาน อันนี้อะไรนะพี่ศูนย์เจ็ดป่ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดผมเคยขับของรุ่นพี่ก็คือของตากล้องนี่เอง คือเคยขับเป็นรถคันแรกที่ทำให้ผมยกล้อแต่ไม่ได้ตั้งใจ เปิดแรงนิดนึงไงพื้นเลยศูนย์เจ็ดไม่แรงนะ เอออันนี้ผมว่าแบบเป็นรถที่ขับสบายนะ จากใจเลยจากการแบบลองขับมาเมื่อก่อนก็ขับบ่อยอยู่ ขับสบายขับดีอัตราเร่งดีคือว่าตามสบายไหมพี่แบบขับตามกันอะสบายเลย
สบายใช่
ใช่ แต่มีเรื่องปวดคอ
ใช่
ยอมได้นะเอาจริงถ้าเพื่อความสบายเพราะว่ามันก็ต้องแลก naked ปวดคอเนาะสปอร์ตปวดหลัง ก็ต้องเลือกเอาว่าจะจะเอาแบบไหน มันไม่มีอะไรสบายไปตลอดยกเว้นอะไรนะพี่พวกยานแม่
ใช่
อันนั้นสบายแน่นอนศูนย์เจ็ดก็น่าสนใจราคาก็ไม่ได้แรงด้วยเนาะพี่เอาจริงคลิปเนี้ยที่พูดมาทั้งหมดอ่ะเผื่อแบบบางทีจะมีสปอนเซอร์เข้าอะไรนิดๆหน่อยๆให้ผมมีเงินเก็บมีอะไรอีกนะศูนย์เก้า หรือถ้าเป็นศูนย์เก้าอ่ะออกหนักๆแต่ ผมว่าทรงผมไม่เข้าคือผมเป็นคนตัวเล็กอ่ะแล้วมุมข้างๆมันรถมันใหญ่นะผมว่ามันดูแบบแปลกแต่มันก็เป็นรถที่ขับดีคันหนึ่งนะอัตราเร่งนี่แบบปื๊ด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 เลยอะเร็วเร็วราคาก็รู้สึกว่าประมาณสองแสนประมาณนี้เออนี่ราคาถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะมันก็มีน่าสนใจหลายคันก็ดีหมดอะถ้าไม่ใช่รถตัวเองอะ <laughs> มันดีทุกคันอะเออเดี๋ยวสักคันไหมพี่ ซี บี ซี บี ซี บี สบายนะขึ้นไม่ได้เดี๋ยวโดน
อันนี้เป็นหนึ่ง
พี่ชี้อะไรข้างหลังอะหรือเราจะเอาไอ้คันข้างหลังดิอนาคตมีเงินหรือจะเป็น วี โฟร์ ดิสวยนะอันนี้เป็นซูเปอร์ตะกิลาแบบ fairing มันก็น่าเล่นนะแต่ผมว่ามันน่าจะทรมานไข่ผมไปหน่อยน่าจะร้อนไปแต่ละอย่างมันน่าจะแบบอุปสรรคอ่ะคือสูงด้วยแล้วผมก็เตี้ยอีกย้ำผมก็สูงร้อยเจ็ดสิบมันอันนี้ขยิบเป็นบัลเล่เลยอะคิดสภาพต้องขับแบบขึ้นเขาอะไรเงี้ยเราโค้งบนเขาแล้วดับขึ้นมา
ตาย
ไม่รอดแล้วมีรถสวนมาโอ้นึกนึกอะไรมันน่าหดหู่อย่างกัน
โอ้
final เลยเอาจริง วี โฟร์ ก็เป็นรถที่น่าสนใจนะแต่ถามว่าอย่างนี้มีเงินซื้อไหมทั้งหมดนี้ที่พูดมามีเงินในบัญชีอยู่สองพัน
เยอะกว่าพี่
โอ้พี่ชายไม่เท่าไหร่
แดกแดกเหล้า
จริงเยอะกว่าพี่
แดกเหล้าหมดแล้วเมื่อวานนี้
ติดเหล้าติดยาจริงๆพี่ชายแนะนำคันนี้มีอะไรดีพี่
ก็ไม่ต่างกับมึงหรอก หลายคนก็จะมีรู้จักแค่ออโต้กับคลัตช์สองอย่างก็คือปกติคลัตช์ส่วนใหญ่จะเป็นคลัตช์ชุดหนึ่งแต่ไม่ได้มีคลัตช์สองชุดรู้ป่ะเกียร์อยู่ไหน
อยู่ไหนพี่ชายก็ดีเป็นคัสเหรอ
ใช่ใช่มันเป็นคลัตช์นะเว้ยเห็นว่ามันเหมือนออโต้แต่มันไม่ใช่ออโต้ทันทีเห็นป่ะคลัตช์อยู่ไหนให้ทายทายทาย
ไม่เห็นนะ อยู่ไหนอ่ะใช่เลยเลยพี่ชาย
เฉลยใช่ไหมมันคืออยู่ตรงนี้เห็นไหมมีตัวบวก
เฮ้ย
ก็คือเข้าเกียร์หนึ่งแล้วนี่ก็ลบเกียร์ down เกียร์
อ๋
นี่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 
ลบบวกเกียร์
อ
นี่นี่ดาว
นี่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 
นี่นี่นี่
นี่นี่
นี่นี่
นี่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 
นี่นี่
นี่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 
อืม
นี่
นั่นแหละ
นี่
อุ้ยร้อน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  นั่นแหละแล้วก็ รถปรับโหมดที่มือมันจะมีเกียร์ว่างนะแล้วเข้าเกียร์ด้วย
อืม
ก็โอเคนะพี่
แต่ที่ไม่โอเคคือมัน gen หนึ่ง
ตอนนี้มีกี่เจนแล้ว
gen หนึ่ง gen สองมันเรียกคาบเกี่ยวเพราะว่า gen หนึ่งมันไม่มี gravel ก็คือโหมดโหมดขับทางดินแต่ถ้าเป็น gen สองก็เป็นหน้าตาเนี่ยแต่ว่าจะเป็นมีโหมด แล้วก็ Gen สาม Gen สามที่เป็น แอล อี ดี หน้าปรับใหม่ แล้วก็เป็น Gen สี่ก็คือปียี่สิบห้าเลย หน้าใหม่เลย ที่มันหน้าเหมือน พี ซี เอ็กซ์ อะร้อยหกสิบอะ
น่าสนใจแต่ไม่เอาดิ
อืม ก็ไปไหนก็ไปไป
โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ไม่รู้ชอบกันหรือเปล่า คิดว่าไง อนาคตผมควรซื้อรถรุ่นอะไรดีอะคือแบบมันเยอะมากอะดูดิ มันเยอะมากเลย เอางี้ผมจะซื้อรถใหม่เพื่อท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ช่องเราเติบโตไวๆแต่ผมสนใจคันนี้นะไอ้ผิดคัน คันนี้ สนใจมากเลยอะชอบมากเลย แซด เอ็กซ์ หก คลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าทุกคน เจอกัน
เจอดีเจอนี่เจอนี่หากคุณชอบเจอนี่ให้กดติดตามเขาซะ